ธรรมะย่อมชนะอธรรม ความดีของคุณจะชนะศัตรูคู่แข่งได้ใน 24 ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอนค่ะ นะ Congratulations เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังบุญแต้มบุญของคุณอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าจะส่งผลบุญให้เห็นได้ทันตาใน 24 ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอนจ้ะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณสร้างบุญสร้างกุศลมามากมายนะคะมีความตั้งใจในการใช้ชีวิตให้อยู่ใน คุณงามความดีนะคะคุณตั้งใจที่จะทำความดีมาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลาแล้วก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานคุณก็ตั้งใจที่จะเป็น ลูกจ้างที่ดีนะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ตั้งใจที่จะทำธุรกิจของคุณอย่างดีนะมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจมีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจของคุณอย่างซื่อตรงแล้วก็ตั้งใจที่จะทำธุรกิจของตัวเองอย่างมั่นคงนะใน part ของความรักนะคุณก็มีความตั้งใจที่จะเป็นคนรักที่ดีนะมีความตั้งใจรักมีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของคนรักอย่างดีสม่ำเสมอและก็ตลอดเวลาต้องบอกเลยว่า 24 ชั่วโมงนี้พลังบุญแต้มบุญจากการที่คุณมีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีมีความตั้งใจที่จะทำดีจะส่งผลให้คุณได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ หากเป็นในเรื่องของการงานหากคุณมีศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีจะปกป้องคุณนะใน 24 ชั่วโมงนี้ส่งผลให้นะ ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์นะคะหากใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีศัตรูคู่แข่งของคุณต้องบอกเลยว่าจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยเพราะว่าผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์คุณงามความดีของคุณจะส่งผลนะผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานของคุณอย่างชัดเจนนะทำดีจะมีคนเห็นค่ะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรือผลงานของคุณนะทำอะไรทำสิ่งดีๆไว้จะมีคนเห็นอย่างแน่นอนนะผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ส่วนถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าความตั้งใจนะในการที่จะทำธุรกิจของคุณอย่างดีนะคะอย่างโปร่งใสอย่างซื่อตรงนะจะส่งผลให้ลูกค้าลูกหาเห็นคุณงามความดีเห็นความตั้งใจตรงนี้ของคุณนะคะแล้วทำให้คู่แข่งต้องบอกเลย แข่งกับคุณไม่ได้เลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายก็ต้องบอกเลยคุณขายดีกว่าเขาอย่างแน่นอนส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยว่าความดีของคุณความจิตใจที่งดงามของคุณนะการเป็นคนรักที่ดีของคุณนะมันจะส่งผลทำให้ คู่ของคุณหรือคนที่คุณแอบชอบอยู่หรือคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะเห็นคุณงามความดีของคุณตรงเนี้ยนะและเขาจะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากขึ้นหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะเห็นคุณงามความดีของคุณรู้นะรู้ว่าคุณเป็นคนดีรู้ว่าคุณเป็นคนรักที่ดีแล้วก็พยายามที่จะ take action หรือ เขาเรียกว่าทำดีกับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะและต้องบอกเลยว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณคนที่ทำไม่ดีกับคุณศัตรูหัวใจของคุณวันนี้ลายเขาออกแน่นอนนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า คนคู่ของคุณเนาะอาจจะไม่ให้ค่าคนที่มาใส่ร้ายป้ายสีคุณอย่างแน่นอนเพราะนั้น24ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยความดีของคุณจะส่งผลให้คุณได้ดีนะทำดีจะมีคนเห็นนะแล้วต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นศัตรูคู่แข่งจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะจะได้แต่นั่งอิจฉาที่คุณได้ดีนั่นเองโอ้ ใครลัคนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ